แนวทางฮานอยครับผม ประจำวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เมื่อวานเข้านอยปกติครับผม สองห้า นะครับผม ตามต่อวันนี้เด่น เจ็ด รอง เก้า ตัวเน้น เจ็ดเก้า กับ เก้าสอง ครับผม รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้น เราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม สำหรับท่านไหนนะครับผมที่ต้องการสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอของอาจารย์เย่ครับ ก็สามารถสนับสนุนได้ที่คำว่าขอบคุณนะครับผม เพียงกดเข้าไปที่คำว่าขอบคุณครับผม แล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks นะครับผม ส่งเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้ครับ อาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณนะครับผมสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางฮานอยครับผม ก็มาสรุปผลของเมื่อวานกันก่อนนะครับผมสำหรับผลของเมื่อวานครับผมนอยรวมนะครับ เฉพาะกิจพิเศษปกติ วี ไอ พี ครับผมประจำวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เมื่อวานนั้นให้เด่นห้ารอง ครับผมสี่ศูนย์สามกับสี่ห้าก็ได้วิ่งรูดห้าล่างครับผมก็ให้ห้าห้าเนาะเน้นห้าห้าก็ออกสี่ห้าก็แต้มเดียวอีกแล้ว สรุปครับผมสรุปวันนี้สายวิ่งรูดนี่ก็จะได้ห้าเด้งนะครับผม สายวิ่งรูดนี่ก็จะได้ห้าเด้งสำหรับสายเจาะก็จะเข้าสองตัวล่างนะครับผมรอบปกติครับผมสองห้าครับ จันเย่ก็ขอแสดงความดีใจกับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมแนวทางฮานอยครับนอยรวมครับผม เฉพาะกิจพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะครับผมประจำวันที่สิบเก้าครับ สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผม สำหรับแนวทางฮานอยรวมในวันนี้นะครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่นเจ็ดครับผม เด่นเจ็ดรองเป็นเก้านะครับเด่นเจ็ดรองเก้าครับผม เด่นสามตัวครับผม เด่นสามตัววันนี้นะครับผมห้าเจ็ดเก้าครับผม ส่วนรองสามตัววัน สำหรับตัวกันวันนี้นะครับผมตัวกันวันนี้ชุดเด่นตัดเสร็จหมดแล้วก็จะไม่เหลือตัวกันนะครับผมก็จะเหลือแค่ตัวกันจากชุดรองครับผมห้าสองครับ ห้าสองเราก็จะแปลงเป็นห้าห้าด้วยนะครับผมห้าสองตัวครับผม วันนี้แนวทางฮานอยรวมนะครับผมตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผมฮานอยรวมนะครับผมตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับแนวทางฮานอยรวมครับผมเฉพาะกิจพิเศษปกติ วี ไอ พี นะครับผมประจำวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ได้เด่นเจ็ดรองเก้าครับผม เด่นสามตัวห้าเจ็ดเก้ารองสามตัวห้าเก้าสองครับผม เด่นสองตัวครับผมเจ็ดห้าเจ็ดเก้ารองสองตัวเก้าสองเก้าห้าเก้าเก้าตัวกันเป็นห้าสองกับห้าห้าครับผม อีกครั้งนะครับผมเด่นเจ็ดรองเก้าครับเด่นสามตัวห้าเจ็ดเก้ารองสามตัวห้าเก้าสองครับผม เด่นสองตัวครับผมเจ็ดห้าเจ็ดเก้ารองสองตัวเก้าสองเก้าห้าเก้าเก้าตัวกัน เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับ ตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม อาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางฮานอยในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ